ห้า อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง พระเนื้อดินเคลือบยางไม้หลวงพ่อสายวัดมงคล โคทาวาสจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราคาหลักพันขึ้นไป สอง เหรียญหล่อหลวงปู่นินวัดตึกมหาชยาราม จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สาม พระพิมพ์พระประจำวันหลวงพ่อจากวัดบางกระเบาออกวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป สี่ พระฤาษีท่องสวรรค์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราคาหลักพันขึ้นไป ห้า พระรอดพิมพ์เล็กหลวงพ่อหลีวัดอโศการามออกวัดปากคลองกุ้ง จังหวัดจันทบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ